เรียบร้อยแล้วครับคุณประจักษ์
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยดีนะคะคุณหมอ
เรียบร้อยครับโชคยังดีนะครับที่กระสุนมันเฉี่ยวไป ไม่ได้ฝังในอย่างที่น่ากลัวนะครับ งั้นเดี๋ยวหมอขอลาก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
แผน
ขอรับ
พาคุณหมอไปส่ง
ขอรับ
พ่ออัก เล่าให้แม่ฟังทีสิว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมลูกน่ะถึงต้องลุกขึ้นมายิงคนในบ้านกันเองแบบนี้ด้วย
ก็ไอ้ประจักษ์เนี่ยมันเข้าไปลวนลามแม่ประจิมในห้องนอนเลยนะครับคุณแม่
ไม่จริงนะครับ ผมไม่มีวันทำเรื่องบัตรสีอย่างที่พี่อาจบอกแน่ๆ
แล้วแกเข้าไปทำไม
วันนี้ฉันเปลี่ยนผ้าปูที่นอนค่ะ แล้วก็คิดจะกลับฟูก แต่ยกฟูกคนเดียวไม่ไหว เพราะแจ่มกำลังออกไปรับฟ้ามุ้ยพอดี คุณประจักษ์เดินผ่านมาพอดีฉันก็เลยขอแรงคุณประจักษ์ให้ช่วยกลับฟูกให้หน่อยค่ะคุณประจักษ์คะ คุณประจักษ์
ว่ายังไงพุจิ
ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
ช่วยยกฟูกหน่อยนะคะ
ได้ครับมา
แต่พอดีฉันสะดุดล้ม
ไอ้ประจักษ์
เรื่องมันก็มีเท่านี้ละค่ะ
อ๋อ ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง พ่ออักแล้วก็ใจร้อนไปได้นะลูกนะนี่แล้วเห็นไหมล่ะนี่เกือบจะฆ่าคนในบ้านกันเองตายซะแล้ว พ่ออาก แม่ว่า ลูกน่ะควรที่จะต้องขอโทษพ่อประจักษ์เขาซะนะลูกนะเรื่องมันก็จะได้จบจบ สิลูก พ่อประจักษ์เองก็เหมือนกันนะลูกนะอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองพี่เขยของเราเลยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ ตาอา ขอโทษน้องซะเถอะลูกก็รู้นี่นาว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด นะลูกนะคนดีของแม่ แม่ขอเถอะ
ฉันขอโทษ
ครับพี่อัก
ถ้าอย่างนั้นประจักษ์ไปพักผ่อนเถอะ พบพาคุณน้ากลับไปที่เรือนไป
ครับ
ไปลูกหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ พักผ่อน
ไม่เป็นไรพบ งานไม่เป็นไร
พ่ออาก ทำใจร่มๆนะลูกนะ
ฉันขอแค่ตายตกตามกัน
ดูจบตอนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ YouTube ช่อง 8 ด้วยค่ะ